จิตที่เป็นโสดาบันจะรู้ว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตน จะรู้ว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นสภาวะธรรมไม่มีตัวตน เกิดขึ้นแล้วดับไปเหมือนดินฟ้าอากาศ เหมือนฝนตกแดดออก เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป แล้วก็ไปสั่งไปห้ามมันไม่ได้ ร่างกายมันจะเจ็บมันจะไม่เจ็บก็ไปสั่งมันไม่ได้ จะแก่หรือไม่แก่ก็สั่งมันไม่ได้ มันจะตายหรือไม่ตายก็สั่งมันไม่ได้ มันต้องเป็นไปตามเรื่องของมัน เราคือผู้รู้นี้ไม่ได้เป็นมัน เราเพียงแต่มารับรู้มาอยู่กับมันชั่วคราว เราก็ปล่อยวางมันแล้วเราก็จะไม่ทุกข์กับมัน อันนี้คือจิตของพระโสดาบัน